สวัสดีครับชาว Dead by ชาวหลายใจทุกคนนะครับถึงน้องๆจะหลายใจแต่ว่าจารย์เจยังใจเดียวอยู่นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมคิดถึงสุดๆเลยก็คือไอ้เจ้า The Huntress นะครับหรือว่าเจ้าตัวกระต่ายหลังตลาดนั่นเองมันอยู่หลังตลาดยังไงวะซึ่งจำได้ไหมว่าเราเคยทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วเป็นกระต่ายแบบอันดับหนึ่งอ่ะโอ้โหตอนนั้นคือผลตอบรับค่อนข้างดีนะยอดวิวก็เกือบ สองแสน เลยนะฮะก็มันค่อนข้างโหดมากๆครับผมผมก็เลยแบบอยากเล่นสายนี้อีกนะครับซึ่งสายนี้นั่นก็คือสายที่เราเนี่ยจะไม่มีเสียงหัวใจแล้วเราจะปาขวานแดงทีเดียวล้มนั่นเองนะครับเราจะใช้ขวานได้แค่ครั้งละขวานเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องเล็งดีๆอะไรดีๆก่อนนะครับซึ่งสายนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเซตด่านไปถ้าเราไม่เซตด่านไปมันจะไม่เก่งเลยนะครับ add-on ที่เราเอาไปเนี่ยก็จะมีจิ้งจอกไม้นะครับกับขวานแดงนั่นเองจิ้งจอกไม้เนี่ยหลังจากที่เรา reload ขวานนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยติดสถานะตรวจไม่พบเป็นเวลา สามสิบ วินาทีตรวจไม่พบคืออะไรก็คือแบบว่าเราจะไม่มีเสียงหัวใจนั่นเองแต่ว่ากระต่ายเนี่ยก็จะมีเสียงฮัมเพลงใช่ไหมแต่ว่าคือมันก็จะได้ยินแค่เสียงฮัมเพลงแต่มันจะไม่รู้นะครับว่ากระต่ายเนี่ยเสียงหัวใจมันอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนจะได้ยินแค่เสียงฮัมเพลงนะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่หลอนสุดๆเลยนะครับแล้วก็ขวานแดงนะครับคือตัวเราเนี่ยจะเอาขวานไปได้แค่ขวานเดียวแต่ว่าขวานนั้นเนี่ยจะปาทีเดียวล้มนั่นเองนะครับวิธีการเล่นไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับส่วนด่านเนี่ยผมจะเอาด่านที่ตู้เยอะๆไปนะครับนั่นก็คือด่านแก้วแตกกระจายของเจ้า The Doctor นั่นเองนะครับด่านมันก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ตู้เยอะมากๆมันทำให้ perk อ่านออร่าของเราเนี่ยอ่านออร่าได้รัวๆเนาะสำหรับ perk ที่ผมเอาไปนะครับอันแรกก็คือถ้าเกิดเราเปิดตู้นะครับมันจะทำให้เราอ่านออร่าคนที่อยู่ใกล้ๆตู้ทั้ง map นั่นเองอันที่สองล็อกมรณะหรือว่า deadlock นั่นเองนะครับเวลาที่เซอร์ปั่นไฟเสร็จนะครับเครื่องต่อไปที่ได้เยอะที่สุดจะถูกล็อกเอาไว้นะครับมันจะไม่สามารถปั่นต่อได้ สามสิบ วินั่นเอง perk อันที่สามนะครับเครื่องทรมานสตรีเหล็กอันนี้คือทำให้เราเปิดตู้ไวยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เข้าไปแอบตู้เนี่ยแล้วออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ตำแหน่งตัวเขาก็จะกรีดร้องแล้วก็ติดสถานะปลอดกำบังตีทีเดียวล้มนั่นเองนะครับดีมากๆเลยฮะแล้วก็อันสุดท้ายครับ perk ทีเด็ดเลย perk อันนี้คือแบบ perk ความลับของผมเลยนะคือเป็น perk ที่หลายหลายคนเนี่ยมองข้ามมันบอกจุดของเซอร์ได้ดีโคตรๆเลยครับนั่นก็คือสายลับจากเงามืดนั่นเอง perk อีกานะครับผมก็ด่านนี้มันค่อนข้างกว้างเนาะแล้วก็คือมันไกลนะสามสิบหกเมตรอ่ะคือถ้าเกิดมีคนทำอีกาลั่นในระยะสามสิบหกเมตรเนี่ยเรารู้แน่นอนเพราะว่ามันจะบินเห็นไหมมันบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมคือเรารู้จุดแน่นอนว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับมันทำให้เราเดาทางเซอร์ถูกนะแล้วก็วันนี้เราจะมาใน skin ใหม่เลยคือ skin ใหม่ของเจ้ากระต่ายเนี่ย skin โคตรน่ารักอะดูดิคือมันเป็นเหมือนกระต่ายจริงๆอะ เนี่ยเห็นว่ากระต่ายจริงๆใส่หน้ากากกระต่ายแล้วก็ที่อาวุธเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นไม้ที่ paint ขึ้นมาโดย paint เองอ่ะแล้วก็ข้างหลังก็จะมีหน้ากากสองคนนะครับแล้วก็จะมีตัวหุ่นไม้เนี่ยกอดอยู่ข้างหลังด้วยซึ่งหุ่นไม้เนี่ยหันออกมาด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่หลอนมากอ่ะคือเป็นตัวที่เอาจริงๆส่วนตัวผมว่าเป็นตัวที่ skin สวยอันดับต้นๆของเกมเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเราดูจริงๆรายละเอียดมันแบบ รายละเอียดมันดีอะดูดิที่หมวกมันแบบเหมือนเป็นเส้นเลือดแต่จริงๆไม่ใช่เส้นเลือดนั้นน่าจะเป็นแบบรอยเส้นวาดแล้วที่ตัวเห็นไหมมันก็จะเหมือนมีรอยสักหรือว่ารอยวาดป่ะแบบเป็นลายสีฟ้าๆสวยโคตรอ่ะเอาจริงๆครับผมก็เลยจัดมาเลยครับราคาสองร้อยบาทตึงๆนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงสำหรับเจ้า Huntress เดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับสำหรับสายเกรียนตัวนี้ว่าจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนไปดูกันเลยครับผมมาครับผมมันออกด่านของเรายังไงล่ะเฮ้ย skin มันน่ารักมากเลยเนี่ยเอาทำเป็นเล่นไปดูดิ skin มันแบบโอ้โห ดูดีอ่ะ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราก็เปิดตู้นะครับเพื่ออ่านออร่าเนาะเฮ้ยอีกาลั่น อีกาลั่นใกล้ๆแปลว่าอะไรเฮ้ยมีคนปั่นอยู่ตรงนั้นคนหนึ่ง โอ้ยโอ้โหอยู่ไกลอ่ะเราเข้าไปแบบ jump scare ค่อนข้างยากอ่ะเนี่ย ทั้งสองจุดเลย เรามาเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับผมมีคนอยู่หรือเปล่าเอ่ย สวัสดีครับผมทำอะไรอยู่เตงเตงทำอะไรอยู่ โอ้โหเฮ้ยอีกาทำงานดีมากครับด่านเนี่ยผมบอกเลยนะ อันนี้คือด่านแบบเป็นด่านที่ดีมากสำหรับอีกาเพราะว่าอีกามันอยู่เต็ม map ไปหมดนะฮะ เดี๋ยวเรากระทืบเครื่องก่อนครับชิวๆ ทืบเครื่องเสร็จเราก็เปิดตู้ครับเพื่ออ่านออร่าอีกทีหนึ่งนะ ปึ๊บอีกามันก็ลั่นเรื่อยๆเลยว่ะ อย่าบอกนะว่ามีคนมันเนียนอยู่ตรงนี้นะเพื่อน ฮะ ยัดเลยโอเค อันนี้คือผมยัดเพื่อไม่ให้เขาแบบวนได้เรื่อยๆนะ เฮ้ยเสียงมันขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวตายตัวแทนอย่างนั้นเหรอ ตัวตายตัวแทนอย่างนั้นเหรอ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราก็อุ้มครับผมรีเบคก้า น้องรีเบคขาของเราแล้วก็แขวนเลยครับ อีกามาลั่นแถวๆตรงนี้เมื่อกี้นี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ตามแผนนะครับ skill เรา reset จากนั้นเราก็เปิดตู้เพื่ออ่านออร่าอีกทีหนึ่งครับผมปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่มีคนอยู่แถวนี้เลยวะ มีแต่เหมือนจะอยู่ไกลนะ อุ๊ยเครื่องนู้นว่ะ มีบูนด้วยเหรอ ทืบบูนทิ้ง เอ่อไม่เห็นอะไรเลยแฮะเฮ้ยอีกาลั่นตรงนี้ครับ น่าจะวิ่งมาลายนี้ครับผมมาดักเลย ไม่ได้ ตรงนี้ปาไม่ได้ครับจริงๆ อันนี้ปาไปเล่นๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ reset ก่อนเพราะว่าระยะหัวใจเรากลับมาแล้ว เฮ้ยดักเลยทางนี้ เอาอุตส่าห์จะดักทางที่เขาวิ่งมาแต่เขาดันวิ่งไปอีกลายหนึ่ง โอ้โหแต่ตรงนี้มันรอบ safe ดีมากครับ เพลินเลยดิฮิวกันเพลินเลยดิใช่ปะ ฮิวกันเพลิน ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แขวนได้เรื่อยๆนะมันก็จะมีตัวตายตัวแทนมาเปลี่ยนมา trade กันไปเรื่อยครับเฮ้ยมันมีคนจะมาปั่นต่อว่ะโอเค ไม่เป็นไรครับเราไม่รีบครับเราเล่นแบบใจเย็น ใจเย็นจะเริ่มจะช้าได้ดาดิดาดาใจเย็นก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไป คือเล่นสายเนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำว่าต้องเล่นแบบมีความใจเย็นๆนิดนึงเลยอะ โอเค อุ้ยอีกาลั่นอีกแล้วเหมือนรีเบคก้าจะอ๋อมาบูนมาบูนเก่งเหยียบบูนอีก เฮ้ยโอ้โหมันเหยียบไม่ติด โอเคเหยียบบูนต่อแล้วก็อีกาลั่นครับแล้วพยายามแบบหาลายวิ่งดักหน้าเขาเรื่อยๆนะ เสียงผู้ชายหอบ สวัสดีครับคุณเจมส์ซันเดอร์แลนด์
สวัสดีครับ
คือผมได้ยินเสียงหอบนะครับผมก็เลยเดินตามมาถูก อ้าวมีคนกรีดครับมีคนแอบตู้หรือเปล่า แล้วก็เปิดตู้เพื่ออ่านออร่าอีกครั้งครับ อยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง บูนอีกเหรอ มาดูที่เดิมดิไม่มีคนครับ ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ แขวนฟรีอีสปอร์ตเลยทีนี้กว่าเขาจะวิ่งมาคนนั้นน่าจะตก phase สองแล้วนะครับ ตก phase สองแล้วครับผมมิสเตนเจอร์ มีคนไปช่วยอีกาลั่นเห็นไหม ปึ๊บแล้วก็มาปั๊บยกมือปึ๊บแล้วก็ตัวตายตัวแทนยังไงล่ะแล้วก็ฝากแผลลึกเอาไว้ที่กลางหลังไปก่อนหนึ่งที โอเค รูปเกมก็ค่อนข้างดีครับตอนนี้รีเบคก้าต้องไปช่วยคนที่โดนแขวนอยู่ครับหรืออาจจะเป็นเม็กที่ไปช่วยก็ได้นะ เราก็ไม่เป็นไรครับเราก็เปิดตู้ต่อครับผมอ่านออร่าให้เขาแบบระแวง ระแวงระแวดระวัง อุ้ยจะปามาลอดช่องสิงคโปร์ซะหน่อย หวัดดีครับเจมส์ซันเดอร์แลนด์หวัดดีครับ ก็ trade กันไปเรื่อยๆครับเจ็บสี่เฮ้ย โอ้โหมันเอาตอระเบิดมาโอ้โห อ๋อมันเอาวิ่งไวมาเพื่อการนี้เลยดิโอเคไม่เป็นไร หูยเล่นกูหนักเลย เล่นกูหนักเลยอย่างงี้ น่าจะอยู่ในนี้แหละ มือมันโผล่ออกมาเพื่อนคือเขาใช้ perk หิวเงียบนะถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากแต่ประเด็นคือ มือมันโผล่ คือเราเห็นว่ามือมันโผล่ไง เรียบร้อยเจมส์ซันเดอร์แลนด์ชีวิตวาวุ่นเลยทีนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าโหมด stealth ก่อนนะครับ เปิดตู้ปึ๊บปั๊บ เข้าโหมด stealth แล้ว พอเขาไม่รู้ตัวอย่างนี้แหละ ความตายมันจะคลืบคลานมาโดยที่มันไม่รู้ตัว อีกาลั่นครับ ออกขวาเหรอ โอเคเห็นแล้วคนหนึ่ง อีกาลั่นอีกคนครับออกซ้ายเลย เขาน่าจะอ้อมไปช่วยครับคิดว่านะแล้วเดินมาดักแบบตึงๆ ยังไงเพื่อน ลากมาแต่บางลำพูครับน้อง มันไม่มีใครอยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมแขวนตรงกลางเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะมีคนวิ่งไปช่วยละ เขาก็จะเหนื่อยหน่อยอ่ะเวลาเขาวิ่งไปช่วยกันเพราะว่าแบบเมื่อกี้เขาอยู่สุดแมปเลยอ้าวตายไปแล้วหนึ่งคน มันได้สนุกหน่อยให้เกมมันนานๆหน่อยเด้ มีคนวิ่งออกซ้ายไปคนหนึ่งครับเผื่อเพื่อนน่าจะวิ่งตามอาจจะมีบิดเบือนมากเพราะว่าผมอ่านออร่าแล้วไม่ค่อยเจอออร่าคนเลย ดักหน้าตึงๆปึ๊บปั๊บดักหน้าอีกทีนึง อุ้ยตายยากอู้ตายยากแล้วย้อนกลับมาเปด้วยเกินไอ้นี่ตึงเกิน มีคนอยู่ในนี้ครับ อ๋อผมจะหาตู้เพื่อเปิดนะตอนนี้เขาก็ยังปั่นไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้น่าจะกลัวอยู่กำลังกลัวอยู่ กำลังระแวงอยู่ว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนกันวะ ไม่เห็นออร่าใครเลยฮะ เอ่อตอนนี้แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ตู้กันนะครับ ถ้าผมขอไปเช็คเครื่องนู้นก่อนเครื่องที่อยู่ไกลที่สุดโอ้ยแม่งห้องน้ำมันปิดแบบน่าเกลียดจังวะ โหเงียบเลย เอาแล้วไงเจอเล่นเนียนแล้วไง นี่เจมส์ซันเดอร์แลนด์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เปจังหวะแรกได้ไม่เปแต่จริงๆเมื่อกี้ไอ้ที่ผมปาไปจังหวะแรกอะผมปาเล่นๆนะ ไม่ได้กะว่าจะปาจริงจังอะไรนะ เปิดเฮ้ยมันบูนว่ะ มีคนกำลังวิ่งไป น่าจะไปบูนกันตรงนู้นอาจจะไปฮิวกันนะครับมีย่อละ อันนี้คือผมเล่นแบบผมอ่านพฤติกรรมเขานะ เหมือนมีคนอยู่ในนี้ โอเค เขาน่าจะไปฮิวกันได้ครับสองคนนั้น อันนี้ผมวิ่งฟังเสียงมาเรื่อยๆครับแล้วก็เจอเจมส์ซันเดอร์แลนด์พอดีครับก็เลยซัดเลย เอาวะตีนี้ถือว่าเล่นรับมือกับตัวกระต่ายเป็นนะ ตายครับผม ทีนี้เฮ้ย ขออนุญาตเหยียบบูนก่อนนะครับ เหยียบบูนเสร็จแล้วก็เปิดตู้ แล้วก็อ่านออร่าครับ ถึงคุณจะไม่เห็นออร่าแต่ผมเห็นอีกาบินบนหัวคุณนะจ๊ะ โอเคจ้าฮึบ วิ ฝากไว้ก่อนเปิดตู้ก่อน มีฉีกไปละน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมว่าไม่น่าจะไปไหนไกลหรอก โอเคฉีกไปแล้วครับผม ตามเลยครับติดหลัง ติดหลังเกมมิ่ง ลืมไปว่า ว่าเราไม่ได้เอายกขวานเร็วมานะฮะเมื่อกี้แบบมันติดนิสัยไงเพราะว่าเราชอบเอายกขวานเร็วมา โอเคไม่เป็นไรครับเราอยู่ในความมืดมิดต่อดีกว่า วิ่งฉีกเป็นแล้วคนหนึ่ง เหมือนพยายามเดินเนียนๆอยู่แล้วเนี่ย น่าจะอยู่รอบ safe ป่ะ โอเคฉีกมาละ เราก็ดักเลยไงแล้วเราเจอแน่นอน อ๋อโอ้โหแม่งรอบ safe สวยเกินว่ะตรงเนี้ย รอบ safe สวยมากอะ เอามาดิ มาดิก็มาดิ work work เดี๋ยวเราเปิดตู้ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอให้ skill เรารีเกือบเสร็จก่อนแล้วเราก็เปิดเลยปุ๊บอ่านออร่าครับ รีเบคก้า โอ้โห รีเบคก้ามันมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเราจะไม่เห็นออร่ารีเบคก้าน่าจะมีบิดเบือนหรือเปล่า ผมว่าเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากครับว่าเขาจะมีบิดเบือนความเป็นจริงนะ โอเคปาทิ้งแล้วก็เปิดตู้ครับเพื่ออยู่ในความมืดมิดต่อ ตรงนี้ก็ไม่มีคนปั่นครับ เหมือนเขาเนียนแล้วนะผมว่ารีเบคก้าเนี่ยไม่ปั่นละเอาจริง แต่รีเบคก้ามีบูนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนเขาชอบบูน โอเคปาทิ้งนะครับเพื่อ เราจะเปิดตู้ใหม่แล้วก็ลองอ่านออร่าไปเรื่อยๆนะเนี่ยอ่านออร่าไปเรื่อยๆปุ๊บ มันมีตัวตนไหมเนี่ยรีเบคก้า มันเงียบมากเลยอะ เหมือนจะไปช่วยเพื่อนด้วยนะ โอเค มาดูทางนี้สิ รีเบคก้าก็ไม่อยู่ อ่าแล้วเจอสักที ผมว่าแล้วแม่งเนียนอย่างเดียว ไปทำสเต็ปปวดฉี่หรือเปล่าสเต็ปปวดฉี่เทคหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับน้องลี ไม่ใช่รีเบคก้านะนี่รีเจนซี่ มา แล้วเขามาหลบอยู่หน้าตู้พอดีไง คือหลบอยู่หน้าตู้ก็เรียบร้อยเดียครับผมหลบอยู่หน้าตู้เราอ่านออร่าเนาะ ใครที่อยู่ใกล้ๆตู้ก็เรียบร้อยครับมันน่าจะแบบผวาน่าจะหงุดหงิดอยู่แหละผมว่าแบบแม่งเอ้ยทำไมกูต้องมาเจอกระต่ายสายนี้ด้วยวะ แล้วมันไปไหนแล้ววะเนี่ย ล่าสุดยังปั่นยังคลานอยู่แถวนี้นะ แต่ perk นี้น่าจะไม่เห็นนะครับ แฮดดี้ครัว คานไปไหนแล้ววะ คานไปหน้าประตูปะเนี่ย หาไม่เจอ เขาน่าจะคานไปไกลอ่ะเพราะว่าผมก็เสียเวลาหาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับ เฮ้ยหลุมอยู่นู่นเลย เห็นปะอยู่ปลายทางตรงนู้นเลยครับ มันจะมีคนแบบคานมาแล้วไหลลงไปก่อนปะ ผมคือเทพเจ้าแห่งหลุมไงน้องๆก็น่าจะรู้อยู่ โอเคครับผมในเมื่อเราหาเขาไม่เจอเนี่ย วิธีที่เรามั่นใจว่าเราจะฆ่าเขาได้ชัวร์ๆนะครับก็คือรอเวลาครับผมรอเวลาให้เขาเลือดหมดตัวตายก็คือเขาตายแน่นอน
Okay.
กับวิธีหนึ่งก็คือเรากระทืบหลุมแล้วเราก็เสี่ยงดูนะครับว่าเขาจะมีอะดรีนาลีนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเขามีอะดรีนาลีนเนี่ยด่านนี้จะคุมประตูค่อนข้างยากครับเพราะว่าประตูมันไกลกันสุดๆแล้วเราเป็นตัวที่เดินค่อนข้างช้าฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราแบบอยากฆ่าสี่จริงๆนะครับแล้วเราก็ไม่เห็นใจเซอร์เราก็รอให้เขาเลือดออกตัวตายแค่นี้คือจบครับผม โอเคครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องใช้วิธีที่ซาดิสหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยากเก็บสีจัดๆไงเพราะว่าเราหาไม่เจอนะครับแล้วคือตัวละครเขาเป็นเมกโทมัสนะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอาอะดรีนาลีนมาเอ้ย อะไรอะ อีกาอีกาขึ้นหัวเหรอ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปดูหน่อยนะครับว่าเขาไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงน่าจะแห้งตายพอดีเรียบร้อยครับผมเมกโทมัสไม่รู้ว่ามีอะดรีนาลีนหรือเปล่าแต่เราหาเขาไม่เจอนะครับแต่เราก็ไม่เสี่ยงนะครับเมกโทมัสอ่ะโอเคเขาไม่มีอะดรีนาลีนนะครับก็ตามนั้นคือจบครับผมสำหรับกระต่ายสายนี้เนี่ยมันก็เกลียนเหลือเกินนะฮะคือเอาจริงๆผมอัดมาก่อนหน้านี้ก็ประมาณสามรอบได้เจอชักปักทุกรอบเลยครับผม ก็มาเจอรอบนี้ที่ไม่ชักปลั๊กนะครับแต่ว่าตี้นี้ก็เล่นกันแบบระแวดระวังนะครับนี่ไงผมว่าแล้วทำไมผมมองไม่เห็นออร่าเขาเท่าไหร่บางคนมีบิดเบือนคนหนึ่งนะครับโอเคบิดเบือนสายมาแค่คนเดียวเนาะก็จบไปเรียบร้อยครับเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับกระต่ายสายเกรียนตัวนี้คือบอกเลยว่าถ้าเกิดเอาไปทำคอนเทนต์เนี่ยต้องเซตด่านไปนะครับถ้าเราไม่เซตด่านไปเนี่ยเละแน่นอนครับผมเพราะว่ากระต่ายมันตัวมันเดินช้าแล้วก็ถ้าเกิดโดนจุกเนี่ยโดนวนไม้เนี่ยโอ้โหตายแน่นอนนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ